สวัสดีทุกคน เดี๋ยววันนี้พาไปดูสนามบินสุวรรณภูมิวันที่ 21 กรกฎาคมเป็นวันแรกที่เขาห้ามบินเข้าพื้นที่สีแดงเข้มนะ เราเริ่มจากชั้น 4 เลยครับ จะเห็นว่ามีนักท่องเที่ยวแต่งตัวแล้วรอเข้าไปในสนามบินกันอยู่ เราเข้าไปผ่านประตู 2 เลยนะ เดี๋ยวเราไปดูตารางเที่ยวบินกัน ว่าเป็นยังไงกันบ้าง เห็นไหมมีนักท่องเที่ยวแต่งชุด PPE เดินเพียบเลย เที่ยวบินขาออก ส่วนใหญ่ยกเลิกกันหมดเลย ก็จะมีเที่ยวบินไปฮ่องกงครับ TK8012 เปิดเคาน์เตอร์อยู่ ส่วนใหญ่เที่ยวบินที่มีอยู่ก็จะเป็นเที่ยวบินที่เดินทางออกไปนอกประเทศนะครับ ตรงนี้จะเป็นบริเวณ เที่ยวบินภายในประเทศโร B กับโร C นะ จะเห็นว่าเงียบเหงามากเลยอะ เดี๋ยวเราเดินไปดูที่ ฝั่งการบินไทยที่โร B กันก่อน ตรงนี้จะเป็นเคาน์เตอร์ Check in ของการบินไทยนะ ไม่มีเจ้าหน้าที่เลยข้างหลัง เงียบสุดๆนะ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งของเวียดเจ็ตแอร์ แบบเดียวกันเลย แทบจะไม่มีเจ้าหน้าที่นั่งอยู่เลย พอเดินตรงไปก็จะเป็นจุดที่ เราจะต้องผ่านการตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่ก่อนเข้าไปข้างในเกตอีกทีหนึ่ง บริเวณนี้เป็นที่เฉพาะผู้โดยสารเท่านั้น ซึ่ง ไม่มีผู้โดยสารเลยทุกคน โล่งสุดๆไปเลย มุมนี้ก็จะเห็นว่าปกติจะมีเจ้าหน้าที่นั่งอยู่ คอยตรวจก่อนจะเดินเข้าไป เจ้าหน้าที่ก็ไม่มีนั่งเลยนะตอนนี้ เพราะว่าเที่ยวบินขาออกภายในประเทศถูกยกเลิกทั้งหมดนะ ไม่ว่าจะเป็นนครศรีสุราษฎร์หาดใหญ่ลำปางถูกยกเลิกทั้งหมดครับ อันนี้ก็เป็นไปตามมาตรการของทางภาครัฐนั่นแหละฮะ เริ่มวันนี้เป็นวันแรกเลย เดี๋ยวเราเดินไปดูเคาน์เตอร์ Check in row อื่นกันบ้าง Row D กับ Row E ตรงนี้ไม่มีการใช้งานอย่างที่เคยบอกไปคลิปก่อนหน้านะฮะหลายๆคลิปที่พูดไป จุดนี้จะเป็นจุดที่เขากำลังติดตั้งเครื่อง Self check in kiosk อยู่ จะเห็นว่าไกลๆก็จะมีช่างคอยติดตั้ง ระบบอยู่ เห็นได้ข่าวจากทอท.ว่าอาจจะมีการใช้งานเดือนกรกฎาคมซึ่งสถานการณ์ตอนนี้อาจจะต้องเลื่อนไปก่อนแล้วผมคิดว่าอย่างนั้นนะฮะ ตรงนี้จะเป็นโถงทางเดินครับ ที่ออกมาจาก row D กับ row E ดูดิโล่งไหมล่ะ ต่อไปเป็น row F นะครับมีสายการบินมีในประเทศด้วยอะไรเงี้ยแต่ก็จะเห็นว่าโล่งมากๆเลยไม่มีคนเลย Row G จะมีสายการบินที่เดินทางออกไปต่างประเทศอยู่คาดว่าจะเป็น สายการบินฮ่องกงครับมีที่เดียวเลยครับตอนช่วงเวลานี้ตอนเที่ยง แม้ว่าจะขึ้นป้ายหลายสายการบินแต่ว่าจริงๆก็ แทบจะไม่มีสายการบินเดินทางออกไปเลย EVA Air Emirates หลายสายการบินครับใน Row H กับ Row J แต่หน้างานปัจจุบันจะเห็นว่าไม่มีคนไม่มีผู้โดยสารเลย เรามาต่อที่ Row J เลยครับ Etihad Korean Air Qatar Emirates Row K ก็จะมี Air China Turkish Airlines Ethiopian แต่ที่เคาน์เตอร์จริงจะเห็นว่าโล่งมาก แบบแทบจะไม่มีการใช้งานเคาน์เตอร์เลย ตรงนี้เป็นจุดตรงกลางเลย ของอาคารผู้โดยสารขาออก พระบรมสารีริกธาตุยังสวยเด่นเหมือนเดิมครับ แต่เคาน์เตอร์ Check in ว่างสุดๆไปเลย ผู้โดยสารก็มี บ้างครับ มีน้อยมาก Row M กับ Row N จุดนี้ก็ว่างครับ ฝั่งขวาจะเป็น Row N ที่กำลังติดตั้งเครื่อง Self check in kiosk อยู่ แต่ฝั่งซ้าย Row M เคาน์เตอร์สะอาดมากๆเลย โล่งสุดๆครับ จะเห็นได้ว่าฝั่งตรงข้ามก็มีทยอยก่อสร้างติดตั้งอุปกรณ์หลายจุดทีเดียว เดี๋ยวเราเดินอ้อมไปข้างหลังครับ บริเวณนี้จะเป็นจุดที่ตั้งของด่านตรวจคนหางานกรมการจัดหางานก็เงียบเหงาพอสมควร Row P กับ Row Q ว่างไม่แพ้กับโลอื่นเลยครับ โล่งจริงๆครับ นี่เราเดินมาด้านหลังทางเดินขึ้นไปที่เคาน์เตอร์สายการบิน ใต้บันไดเลื่อนจะมีร้านบูสอยู่นะครับ ขายยาขายของนิดหน่อย เดินอ้อมไปจนถึง row S กับ row R นะครับ ฝั่งขวา row R เขาก็กั้นพื้นที่เพื่อติดตั้งระบบอยู่ Self Check In Kiosk ส่วน row S น่าจะปิดการใช้งานอยู่ ผู้โดยสารก็มีบ้างครับ เราเดินต่อไปเรื่อยๆครับจนถึง row T กับ row U นะครับ row T กับ row U จะถูกกั้นไว้ให้บริการฉีดวัคซีน Covid-19 สำหรับเจ้าหน้าที่และคนที่อยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิ แต่ตอนนี้ยังไม่มีการฉีดนะครับ ส่วนใหญ่คือฉีดไปแล้วบางส่วน ตรงไปเรื่อยๆครับ ข้างหน้าจะเห็นว่าเป็นเคาน์เตอร์ของ VAT refund อยู่สำหรับนักท่องเที่ยวต่างชาติครับ ยังเปิดให้บริการอยู่นะอันเนี้ย เดี๋ยวเราจะอ้อมไปข้างหลัง ตรงไปเรื่อยๆจนสุด row สุดท้ายคือ row W นะครับ ที่เขากั้นไว้ฉีดวัคซีน เดี๋ยวเราตรงไปเรื่อยๆ แต่ว่านี่คือเป็นร้านเพิ่งเปิดใหม่ไม่นานครับ ร้านลอสัน ขายขนม ขายของกิน ซึ่งน่าจะเป็นร้านเดียวของชั้น 4 ที่ยังเปิดบริการอยู่ ถัดจากลอสันไปอีกนิดนึง ขวามือด้านในสุดสีแดงจะเป็นไปรษณีย์สุวรรณภูมินะครับ อันนี้ก็ยังเปิดบริการให้บริการอยู่เหมือนเดิม เก้าอี้ไม่มีคนอยู่เลยครับ ว่างสุดๆไปเลย ตู้กดซื้อสินค้าอัตโนมัติก็งดให้บริการ อันนี้คือโถงนะครับ เมื่อเดินย้อนกลับมา จะเห็นว่าโถงโล่งกว่าปกติด้วยซ้ำครับ แต่ด้านตรงกลางของ อาคารผู้โดยสารนะบริเวณพระบรมสารีริกธาตุก็มีการเปลี่ยนดอกไม้อีกแล้วเป็นสีขาว สวยครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนลงไปดูบริเวณผู้โดยสารขาเข้าในประเทศว่าจะมีสภาพเป็นไงบ้าง ขวามือจะเป็นชั้น 3 ร้านขาย อาหารนะครับร้านขายอาหารชั้น 3 ทยอยปิดกันไปแล้ว เดี๋ยวเราเดินลง ทางเลื่อนไปที่ชั้น 2 ผ่านจุดนัดพบครับ และตรงเข้าไปเลย ทั้งสองฝั่งจะปิดปรับปรุงทั้งหมดเลยครับ ตรงนี้ก็ไม่มีผู้โดยสารเลย เราถึงละ โถงผู้โดยสารขาเข้าภายในประเทศ จะเห็นว่าบอร์ดแสดงสถานะก็ไม่ทำงานเลยน่าจะปิดการใช้งานไปแล้ว ส่วนถ้าเกิดเรามองตรงไปข้างในจะเห็นว่ามีสายพานสำหรับผู้โดยสารอยู่แต่ว่ามีการปิดกั้นน่าจะไม่มีการให้บริการแล้ว นี่คือสถานการณ์ล่าสุดของสนามบินสุวรรณภูมิครับตั้งแต่ที่มีมาตรการไม่ให้บินเข้ามาในพื้นที่สีแดงเข้มคือกรุงเทพสมุทรปราการและปริมณฑลนะครับ ก็จะเห็นว่าสนามบินสุวรรณภูมิไม่มีคนเดินทางภายในประเทศเลย นี่คือบอร์ดเที่ยวบินขาเข้าครับทั้งหมดทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ เดี๋ยวเรามาดูกัน มีขาเข้าเป็นย่างกุ้งครับคือต่างประเทศ มีเดินทางเข้ามาจากโตเกียวซึ่ง ผู้โดยสารที่เข้ามาในประเทศแล้วก็จะเข้าสู่ state quarantine ครับมีโดฮาลงเครื่องไปแล้วนะครับอัมสเตอร์ดัมก็มี จากฮ่องกงก็มีเข้ามา แต่ว่าสายการบินในประเทศถูกยกเลิกทั้งหมดครับ สำหรับวันนี้นะครับก็น่าจะได้เห็นสถานการณ์พอสมควรเป็นกำลังใจให้กับทุกคนให้ผ่านพ้นไปด้วยกันครับขอบคุณที่ดูคลิปแล้วก็ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับขอให้ทุกคนปลอดภัยด้วยกันครับสวัสดีครับ